เออ
คืออะไรล่ะครับ
มันก็โอนรถไม่ได้ครับนะมันก็โอนรถ
ก็มันก็ก็ถึงก็กูบอกไง
เรื่องไอ้ดอมครับ
ก็ถ้าเกิดว่ามันจะบิดแล้วมึงคิดว่ามึงจะเอาไม่อะไรอ่ะก็เอาแว่งคาตีนไม่ต้องทำเฮี้ยเลยเลยเข้ามานอน
ไอ้ดอมไอ้ดอมไอ้ดอมมันทำอะไรเหรอครับนะผมยังไม่รู้เรื่องเลย
บิดเงินสภาสามล้าน
โอ้ เอ่อที่พี่มีสามร้อยครับ
ใช้เด็ถุงอ่ะ
พี่มีสามร้อยแล้วก็อยู่ที่บินอีกเท่าไหร่
สามไม่พี่มีสามร้อยเป๊ะใช่ไหม
สามร้อยแล้วก็อยู่ที่ไอ้นี่อีก
ไม่
เดี๋ยวก็ได้ทีละคนทีละคนทีละคน
พี่มีสามร้อย
อ่าสามร้อยสามร้อยสามร้อย
มีเท่าไหร่
สิบสองค่ะ
สิบสองถุง
เจ็ดสิบสองหรือเปล่า
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง
มีสามร้อยสี่สิบ
สามร้อยสี่สิบแป๊บนึงนะ
ใครมีข้าว
หกร้อยหกร้อยสี่สิบบวกเจ็ดสิบสอง
แป๊บนึงไม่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 กูจัดการอยู่เดี๋ยวไม่ต้องพูดเดี๋ยวกูงง ทั้งหมดมีสี่พันหนึ่งร้อยสิบถุงครับนะ
ไอ้ไอ้นี่มานี่ดิไอ้น้ำหอมไอ้จู
พี่คุย
มึงมาอันนี่ดิมา
เดี๋ยวพี่จัดการเดี๋ยวพี่จัดการ
สภาดิ ได้ยินกูปะเนี่ย
ไอ้พิมพ์ดักแชทด้วยใครไม่มีบัตรแก๊งให้มาเอาดิ
ใครใครทำเรื่องกล่องดำมามาสภาเลยมาคุยเลยเขามีปูนมาให้สี่พันถุงมาขาย
ครับผม
ไม่มีแล้วไปขายแล้วโดนจับโดนปรับ
แต่ว่าปูนเนี่ยคือเป็นอย่างนี้นะน้าให้ราคาเท่าไหร่ล่ะครับพอดีอยากลองถามก่อน
พันสามพันสาม
พอดีเออผมกดแบบน้ำหนักทะลุแบบว่าน้าไม่ต้องเสียเวลาเลยผมขอสักพันสี่ได้ไหมครับน้าแบบพกมาเลยสี่พันถุงอยู่ในตัวแล้วกีบให้น้าได้รัวๆแบบน้าไม่ต้องวนไปวนมาได้ไหม
เงินไม่พอเพื่อนมึงดึงเงินกูไปสามสิบ
เออเป็นเป็นอย่างนี้ครับนะผมขอเปลี่ยนเป็นกล่องกล่องดำก็ได้ครับอย่างนี้ได้ไหมเพราะว่าผมเอาเป็นกล่องดำอย่างเดียวเลยเพราะว่าผมผมเสียกันเยอะผมจะเอาขึ้นเป็นกล่องดำหมดเลยครับฉะนั้นน้าอาจจะไม่ต้องเสียเงิน
ค่อยน่าคุยหน่อย
อ่าตามนั้นเลยครับขอเป็นกล่องดำก็ได้ครับตีตีของทั้งหมดเป็นเป็นมูลค่าแล้วก็เคลียร์กันเป็นเคลียร์เคลียร์คืนผมเป็นกล่องดำพอครับแค่นั้นพอเลย
ก็คือคือเราตีเป็นมูลค่าทั้งหมดหนึ่งพันเอ้ยสี่พันหนึ่งร้อยสิบถุงคูณหนึ่งพันสี่ร้อยได้ทั้งหมดห้าล้านเจ็ดครับก็คือน้าจ่ายผมแค่ห้าหมื่นสี่แล้วกับกล่องดำห้าร้อยเจ็ดสิบกล่องครับนะ
ไม่แล้วเดี๋ยวผมเติมเพิ่มอีกสามสามแสนขอเป็นหกร้อยกล่องเป็นทีเดียวเอามา
สองแสนสี่หกพัน
อ่าเดี๋ยวผมเติมเติมส่วนขาดให้มันเป็นครบหกล้านครับ
เป็นหกเป็นหกเป็นหกล้านแล้วก็จะเอาครับนะ
ปรับคอนิดนึงได้ไหมพอดีช่วงนี้กูรับเสียงดังไม่ได้
อ๋อได้ครับนะมัน
เออบิลลี่ทั้งหมดทั้งหมดกี่ถุงนะ
ทั้งหมดสี่พันสี่พันหนึ่งร้อยสิบถุงครับ
สี่พันสี่พันหนึ่งร้อยสิบถุงคูณพันสี่เท่ากับว่าห้าล้านลบ
ที่ใส่เพิ่มอีกสองแสนสองแสนสี่หกพัน
โอเคนะเป่าเบอร์อะไรครับจ่ายก่อนเลยส่วนต่าง
เดี๋ยวให้
แป๊บแป๊บให้บัญชีมาดีกว่าให้บัญชี
โอเคได้ครับได้ครับสองแสนสี่
แล้วก็จะมาขึ้นคนด้วยครับนะ
ฮะ
ขึ้นคนด้วยครับ
เออแล้วก็มาขึ้นสล็อตสามสิบครับ
โอเคแป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งฮัลโหล
รับคนเดียวรับคนเดียวไม่ไหว
ลวนลวนทางนี้เลยก็ได้
ลวนหมดแล้วนะกูลวนหมดแล้ว
อะไรก็กลัว
อ่าแจ็คไปไปขึ้นสล็อตเลยน้องขึ้นเลย
เฮ้ยมึงมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
วัดคอยที่เหลือค่อยเอาให้พี่แจ็ค
ได้พี่
นู่นนู่นนู่นครับ นี่นี่นี่
อย่างเงี้ยแจ็คก็ต้องใส่ชุดแก๊งก่อนหนึ่งอาทิตย์ถูกปะ
ใช่ใช่ไปใส่ชุดแก๊งเลย
ใส่ฮูดได้ใช่ปะ
ฮูด
ได้ได้
ได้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 
แค่มันเป็นอะไรที่มันสื่อถึงแก๊งอะแค่นั้น
แล้วเหรียญแล้วพี่บิน
เหรียญเหรียญ
ว่าให้มึงไปแล้วไง
ครับกระเป๋าแปดสิบ
ตัว
อยู่ในตัวไงแก๊งคอยไง
พี่เขียนให้มึงไงสามสิบเหรียญนะไม่ใช่เหรอ
เออใช่เรื่องอะไรครับ
แปดสิบครับ
อ่ะแล้วสรุปพวกมึงได้กี่คันเนี่ย
ไม่ได้สักคันครับ ไม่ได้สักคันครับเห็นน้องๆมาบอกแล้วไม่ได้สักคัน เงินหมดครับนะไม่ได้หรอกเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ
มาแล้วครับนะผมผมเจอสุลต่านอะดิบอส
มึงใครเนี่ย
อ่าอาจูเองครับ
โอ้โหเฮียทำ
พูดใกล้ไหมเออของครับบอส
เออดีเสียงเปลี่ยนไปเยอะเลยทำเสียงเก๊กทำเสียง boxing ซะด้วย
ทำเสียง
อืมทำเสียง boxing ตายหาซะ
ได้ครับขอบคุณครับ
เออโทนี่วัดคอยมีเท่าไหร่นะน้อง ที่เองอะ
ที่รับเจ็ดร้อยครับ
และที่เองอะมีไหม
ไม่มีครับ
มีแบบประกาศ
อ๋อถ้าเรามีแค่เจ็ดร้อยเหรอ
เท่เลยอะแบบเท่เลยมีไหม
ได้อีกได้อีกกันตรงนี้อีกอะ
โอเค
สามร้อย
ไม่มี
ก็เป็นพันหนึ่งพันท้วนตีตีไปพันท้วนพี่
เหลือเหลือมั้งเหลือเหลืออยู่
เหลือเหลือเหลือครับเหลือเหลือ
คุยเขาจะเอาปูนเขาจะเอาปูนอ่ะมึงลองฟังเขาเองแล้วกันกูเบลอร์อยู่
ก็คือพี่เนี่ยที่คุยกับน้าไว้ พี่มีปูนตอนเนี้ยพี่จะเอาปูนมาขายให้สภาในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย ซึ่งคุยกับน้าแล้ว มันจะได้ทั้งหมดห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พันและพี่จะบวกเงินอีกสองแสนสี่หกพันเป็นหกล้านแลกเป็นกล่องดำครับไม่ต้องจ่ายเงิน ก็คือเป็นปูนแลกกล่องดำบวกเงินสองแสนสี่หกพันงงไหม
กล่องกล่องดำกี่กล่องคะ
หกร้อย
หกร้อยกล่องครับ
หกร้อยกล่อง
เอา
ก็คือตีเป็นเงินหกล้าน
น้ำหอมเป่าอะไรผมจ่ายส่วนต่างก่อน
ผมใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์เยียวยาที่น้าเคยคุยไว้ครับ
น้ำหอมเป่าอะไรครับ
แล้วนี้สิทธิ์เยียวยานะอนุมัติแล้วใช่ไหมครับอันนี้
กล่องละ
มันเอาก็มันเอาปูนมาแลกไง
เออน้ำหอมเป่าอะไรครับ
ไม่นะแต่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 ธนาปล่อยเยียวยา
เหรอ
มันก็ต้องเยียวยาอีกฝั่งด้วยนะครับนะ
ก็ทั้งคู่ไม่ใช่เหรอครับทั้งโอเวอร์
ก็เยียวยาทั้งคู่ไม่ใช่เหรอ
เยียวยาทั้ง
ก็คือมึงฟังนะทำไมเราไม่คิดล่ะว่าเขาเอาปูนมาให้เราสี่พันถุง แล้วเราก็สามารถทำของต่อได้ จริงไหม
นึงกูขึ้นคนอยู่
โอเค อันนี้โอเค
จูมืออะไรวะเฮ้ย
ไม่เอานะพี่เฉินขอพี่มันโง่ไอ้จัว
เล่นเล่นกูหงุดหงิดเลยเล่นกูหงุดหงิดเลยกู
ถ้าน้ำไม่เบรกไว้นะ
ตั้งแต่กินหญ้าหน้าสภานี่มึงเปลี่ยนไปเยอะนะ
น้ำหอมเป่าอะไรครับ
หนูกระเป๋าสองเก้าหก
นะครับแล้วผมสามารถสามารถใช้สิทธิ์เยียวยาเพิ่ม
คิดว่าเล่นภูมิเมลเก่งแล้วอื้อหือ
แต่ใช้
แล้วจะไปพูดอะไรก็ได้มั้ง
ผมสามารถใช้สิทธิ์เยียวยาอีกอีกสี่ร้อยกล่องได้ไหมครับ เป็นเงินครับสี่ล้าน
คือเดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้ไหมพอดีเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวมึงเอาเอาตรงนี้ไปก่อนเอาตรงนี้ไปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวกูขอดูก่อนว่าสี่พันถุงนี่มันทำได้กี่ชุดแล้วเดี๋ยว
อ่ะ
ได้ครับ
ค่อยว่ากัน
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับได้
เดี๋ยวติดต่อไป
ได้ครับนะ
อ่ะเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์หกร้อยก่อน
หกร้อยกล่องใช่ไหม
ครับ
ร้อยกล่องได้ครับได้
แต่เอาเอาปูนไปก่อนไหมจะได้ไม่งงคือเอาปูน
ใช่เอา
ไปก่อนเลย
ปูนไปก่อนนะ
เอา
เคลียร์ของ
เอามาแล้วจดไว้ด้วยไป
เอาเข้าตู้เอาเข้าตู้
อ่าเนี่ยคนน้อยๆน้อยๆไปก่อนเลยของกูมีสามสามมาในตัว
ใครคุมคลังอ่ะใครคุมตู้อ่ะ
โอเคครับ
เอาเนี่ยพวกพี่พวกพี่ก่อนเลยผมสามพันเลยผม
ฮัลโหลครับว่าไงนะพี่
พี่ฉี
เอออยู่สภาด้านล่างครับ
สักครู่นะครับผมจะถ่ายรูป
ครับผม
ถ่ายรูปครับ
อ่าถ่ายรูปไว้ก่อนเลยครับ
บางเทนลงไปเหรอเมื่อกี้
ชีส
เมื่อกี้ได้ยินมาเมื่อกี้ใช่ป่ะ
กระเป๋าแปดสิบครับ
สวัสดีครับ
แปดสิบใช่ไหม
พอดีบัง
น้ำหนักว่างสามสิบปะ
ว่างครับ
โอ้
เอ่อกระเป๋า
นี่ครับสองร้อย
นี่ก็แอบแบบ
ว่างยี่สิบเก้าพี่
วันละนิดแจมวันละหน่อย
แปดสิบ
ว่างได้สามสิบเลยสามสิบ
เฟี้ยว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 อยู่แล้วน้องผมเฟี้ยว
บอสสมองตันแล้วทำไมบอสสมอง
อะ
เจ็ดสิบสอง
พักสมองครับบอส
โอเคเอาเคลียร์กันอยู่
ยืนดูพอครับ
เคลียร์เรื่องกล่องดำอยู่เพื่อน
ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรวะไอ้เฮียจะนอนก็ไม่ได้นอน นอนไม่หลับสะดุ้งทุกทีแล้วไอ้เฮียนี่ใส่แว่นเฮียมา
เสร็จยังสิริกับ
เสร็จแล้วหมดหมดแล้วเพื่อน
โอเค แล้วก็ดูของพี่สามพันสามร้อยเก้าสิบแปดถุงในตัวดึงได้ไหม
อ่าให้ผม
ขายยังไง
โอเคครับขออนุญาตนะ
ได้ครับเดี๋ยวขอดึง
พี่ พี่พี่บิลลี่
ครับ
เฮียอะไรเนี่ย
พี่พี่เอาปูนมาส่งกี่ถุงนะคะ
สี่พันสี่ร้อยเอ้ยสี่พันหนึ่งร้อยสิบถุงครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เช็ค
ในราคาหนึ่งพันสี่ร้อยนะน้ำหอมเพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ค
น้า
นี่บอยได้เลยนะ
พี่เฉิน
ครับแล้วบิด
แล้วพี่เฉิน
พี่เฉินเป่าเบอร์อะไรฮะ
มาเท่าไหร่นะ
สองแสนสี่สองแสนสี่หมื่นหกพันครับ
แล้วบิดว่าไงนะ
พี่เป่าเบอร์อะไร
กระเป๋าเบอร์เจ็ดหกครับ
โอเคครับ
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหก
พี่เฉินอันเนี้ยเดี๋ยวหนูให้พี่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะงง
โอเคได้เลย
อันนี้คือของของค้าง
เกมก็ยังดี
ของทุกคนที่ค้างค้างสัปดาห์นู่นสัปดาห์นี่หนูรวมมาล้านห้า
ใช่
คือตอนนี้ทุกคนจ่ายครบหมดรวมถึงสองแสนด้วย
ไม่ไม่อันนี้ยังยังอันอันอันนี้เป็นของเก่าหมดเลยพี่
อ๋อโอเคสองแสนคือยังไม่เกี่ยวถูกไหม
สองแสนเหลืออีกสามคนครับ อันนี้เป็นของ
อ๋อ
มันมีของเรากับชมหกแสนแล้วก็
ไม่ให้
ที่เหลืออีกอีกอีกเอ่ออีก
ไม่เป็นผมไม่ให้
อีกเจ็ดแปดแสนนั่นนะเป็นที่เขาแบบค้างยิบยิบย่อยๆกัน
โอเคได้รู้เรื่องงั้นเดี๋ยวพี่เอาไปเก็บก่อน
ติ๊กไว้หมดแล้ว
รู้เรื่องโอเคเยี่ยม
ครับ
มึงดูอาจูดิ
มีแรปแล้วดีขึ้นเยอะเลยว่ะกู
เอาแล้วทำไมกุญแจแดงมันให้ไม่ได้อะ
มีแรปบิดแล้วดีขึ้นเยอะเลยว่ะเฮียไม่ต้องมาปวดหัวเรื่องถือเงิน
มันไม่เกี่ยวไอ้เฮียคนแล้วถ้าเกิดว่ามันมันใช้วิธีแบบไอ้มงคลน่ะไม่เอาเงินเข้าไอ้นี่เก็บไว้ในตัวฝากไว้ที่เพื่อนน่ะ
เออก็จริง
เออ
คืออะไรล่ะครับ
มันก็โอนรถไม่ได้ครับนะมันก็โอนรถ
ก็มันก็ก็ถึงก็กูถึงบอกไงก็ถ้าเกิดว่ามันจะบิดแล้วมึงคิดว่ามึงจะเอาไม่อะไรอ่ะก็เอาแว่งคาตีนไม่ต้องทำเฮียเลยเลยเข้า
ไม่ได้
ไอ้
มานอน
ดอมไอ้ดอมไอ้ดอมมันทำอะไรเหรอครับนะผมยังไม่รู้เรื่องเลย
บิดเงินสภาสามล้าน
โอ้บิดเงินสภาสามล้านเลยเหรอมันใจถึงจังวะแล้วมันบิดน้าได้ไงตั้งสามล้านนะครับ
ไอ้เหี้ยนี่ก็เหมือนเดิมเลย
มันมาขอโอกาสกูบอกว่าเนี่ยเออแบบจะขอตอนแรกจะขอกู้กูก็เลยบอกว่าซื้อใจเห็นเด็กแม่งแบบมากล้าคุยอ่ะ
ให้โอกาสให้โอกาส
เออ
น้องดอมเหรอ
มันมันกู้ไปทำอะไรครับ
กูก็เลยบอกว่าอ่าเอางี้แล้วกันมันมันอยากได้รถไปจกปูน
ครับผม
กูก็เลยบอกอ่าโอเคงั้นเอางี้แล้วกันกูให้โอกาสมึง
ครับ
เดี๋ยวกูซื้อรถให้มึงเลย
โอ้
แล้วมึงจกปูนมาขายกู
ครับผม
แม่งบอกดีสดิบสดีเดี๋ยวผมขายนะวันละร้อยถุงถุงละแปดร้อยนู่นนี่นั่นไม่ส่งกูสักรอบเลยบิด
โอ้โห
น้องดอมน้องดอม
นะเขาส่งค่ะ แต่ว่าส่งไม่ครบ
ส่ง
ใช่ส่งค่ะ
ส่งแบบสามสิบถุงเจ็ดสิบถุงอะไรเงี้ยครับใน
เชี่ยแม่งกล้าเนอะ ไอสัตว์แม่งบิดเงินสภาเนี่ยสามล้าน
ใหญ่จัดเลยคนใหญ่จัด
เชี่ยกล้านะ มึงบิดแก๊งยังโดนยังโดนกระทืบเลยมึงบิดสภาได้หนักเลย
คือกูไม่เข้าใจอ่ะพวกมึงอ่ะคือกู ไม่ทำ
อุ้ยเอาขึ้นเลย
มึงปล่อยดิมึงปล่อยดิ
เอาสู้สู้เอาดิเอาดิ
เอาน้ำหอมเปิดนะ
เป็นมวยเหรอมึง
เฮ้ยครับบอส
เป็นมวยเหรอมึง
แวนเพกเลยครับ
กูหลบเลยกู
กูบอกให้มึงทำเชี่ยอะไรมึงก็ไม่ทำ
ดีนะกูอยู่รั้วนอก
คำสั่งก็ไม่เคยเป็นคำสั่งไอ้เหี้ยกูบอกให้เอาแค่แค่แบบเวลามึงไปไหนแวะเยี่ยวแวะขี้แล้วเอามันถือมันไปด้วยไม่ได้เหรอวะ
ใครนะหมายถึงใครนะบอกใครครับ
เนี่ยไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
เขาบอกสภาไม่เกี่ยวกับเรา
โอ้โหงานง่ายเลย
อยู่นอกกรงเลยอยู่นอกกรงเลยเชื่อ
ไงปล่อยมันไปเลยไหมฮะให้มันวนกลับมาด่าไหม ฮะ
แรปแรปแรป
ให้มันวนกลับมาด่าพวกมึง
เจ้ามานี่เจ้ามานี่
ไอ้เล่า
เอาไม่เป็นแรงครับออกมาเถอะเชื่อผม
เฟรม
ครับนะ
เป็นเฮียชอบพูดแทรกอ่ะ
ขอโทษครับ
ปาก
ให้โอกาสมึงนะถ้าพรุ่งเนี้ยมึงเอามันคาตีนไม่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ มึงออกทั้งชุด
เชี่ย
จบเวลา
มึงติดตลกอ่ะ
สักสี่สิบนาทีละพี่
คือมึงรู้อยู่แล้วอะว่าไอ้เฮียนี่มันมันยังไงมันก็ไม่คืน
เชี่ยสามล้าน
ก็ไม่ต้องให้มันใช้รถให้มันนอนอยู่ตรงเนี้ย
แม่งบิดสภาสามล้านเลย
ถามจริงๆยากไหมยากไหม กว่าจะเจอตัวมันอะ
ยากครับ
เออแล้วปล่อยหลุดไปได้ไง อ่ะแล้วมันยังอยู่ไหม ฮะ
เช็คล่าสุดยังยังไม่เห็นเข้ามาเลยครับที่ตู้
หนักว่ะ พี่รับงานเลยไม่ได้ให้สภาจัดการก่อนถ้าสภาจัดการไม่ได้เดี๋ยวเขาก็จ้างเองอ่ะเดี๋ยวเขาจ้างแก๊งภายใต้สภาจัดการเองอ่ะ ให้ให้เขาให้เขาจัดการภายในสภาก่อน
ตามล่าตัวปะล่ะ
เรามาเรามาผิดเวลาป่ะวะพี่
เราได้กล่องยังวะพี่
พี่เราได้กล่องยังเวลาวะ
ไปเถอะผมว่า
เนี่ยพวกมึงคุยกันเลยกูให้มึงสองทางเลือกเลย
เราได้กล่องยัง
สองทางเลือก
นะครับว่าเฉิน
ถ้ามึงเอามันคาตีนไม่ได้เออ
เขาจะ
มึงเอามันคาตีนไม่ได้ก็ยกหนี้ให้แม่งไปปล่อยแม่งไปแค่นั้นนะ
โอ้ยเฮียสามล้านเลยนะเว้ยสัตว์เฮียสามล้านเลยนะเว้ย
เฮ้ยมันกล้า
ไม่ได้หรอกพี่เชื่อผมดิ
ไม่ถ้าสมมติทำได้อะ
พี่เชื่อผมดิไม่พี่ฟังผมนะพี่เชื่อผมดิมันไม่เข้าหรอก
ไม่เจอมันแล้วอย่างเงี้ย
ไม่เจอแล้ว
จ๋า
ไม่เจอหรอก
สนอ
โอ้โหมันหนีได้ไม่รอดตลอดหรอกว่ะพี่ว่า
ใช่ครับสนอนี่
น่าจะพี่รับ
ถือว่าล่ะมันหนีได้ไม่ตลอดหรอก
ที่อยู่ข้างหน้าปะ
ไปสนอก่อนไป เอาไว้ก่อน
วะ
เอาไปไปสอนอก่อนก็ได้ไปน่าไปแล้วปะ พี่เฉินไปขึ้นมีดเลยไหมครับ
เดี๋ยวไปขึ้นมีดเลยครับไปขึ้นมีดเลยครับแล้วก็กล่องดำไว้ที่บินเลยก็ได้มั้งหรือไง
ได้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 
ก็ไว้ไว้ที่บินเลยครับแล้วเดี๋ยวต้องขึ้นอะไรยังไงบินก็ขึ้นให้ใครแล้วก็บอกพี่
ผมอยาก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฟังกันนะ ตอนนี้ในตัวไม่มีของผิดกฎหมายกันใช่ปะจะได้ไม่ต้องโยนอยู่ฟรีๆ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีมีบัตรอันเจลมันมันไม่โดนใช่ไหม
ไม่โดน
ไม่โดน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 พี่ไม่โดน
ไม่
ซีเรีย
เนี่ยไม่เกี่ยว
แล้วไม่ละซีเรีย
เดี๋ยวจะไปเอาแล้วมั้งผมว่าไม่เจอไม่อยู่ไม่อยู่ข้างใน
เชื่อดิพี่ไม่เจอแล้วไอ้เหี้ยดอมอ่ะหาไม่เจอแล้วตอนนี้
อะไรวะ
มันหายได้ไม่ตลอดหรอกว่ะพี่ว่ายังไงสุดท้ายแล้ว
ยังไงว่าต้องเจอเว้ย
เออยังไงมันต้องเจอยังไงมันติดคุกติดที่อะไรเขาก็โดนมันก็มาหาเขามาหาอยู่นี่ที่นี่ได้อยู่แล้ว นอกจากมันจะไม่ทำงานดำเลย
ไม่ให้รอก่อนตู้เจอตู้
ฮัลโหลครับ
ใครผมบ๊อบเองนะครับพี่คือผม
อ๋อว่าไงครับบ๊อบ
กับกับพี่เรื่องแลนด์ที่แบบว่า
อ่าทำไมครับ
พี่ไล่ไล่พวกผมออกจากแลนด์
กูหรือจานเดียว
อ๋ออ่ะพี่พี่รู้เรื่องแล้วครับว่าไงบ้างทำไม
ผมผมอยากคุยกับพี่พี่อยู่ไหนครับ
อยากคุยกับพี่งั้นเดี๋ยวเจอกันที่แลนด์เขียวไหมครับ
ได้ได้ครับพี่
ได้ครับ
ครับ
ไอ้บ๊อบโทรมาหาพี่บอกว่าอยากคุยกับพี่เรื่องที่เอ่อแก๊งเราไล่มันออกจากแลนด์บอกเดี๋ยวมันมาหาที่แลนด์เขียว เห็นว่างั้นนะ
ผมรู้ว่ามันก็จะพูดว่าผมทำคนเดียวแก๊งผมไม่เกี่ยว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยว่ากันเดี๋ยวดูเอ่อผมเอาไม้ไม้เบสคืนครับที่โดนยึดไปเมื่อเมื่อหลายวันก่อนเลยครับ
เอาไม้เบสอีก
ของเฉินครับของเฉินครับ
ใครมีกุญแจมั่งในนี้
อาเฉินเอาไม้เบสคืนด้วย
อ่าอันไหนเมื่อกี้ใครรับเรื่อง
ผมมีผมมี
ไปคนเดียวครับ
อ่าเห็บไปแล้วเหรอ
เดี๋ยว
เห็บแล้วของใครอ่ะเห็บ
สวัสดีครับคุณยูนิคอร์น
เชื่อโทรศัพท์บั๊ก
ไม่ใช่ครับ
อ๋อขอโทษครับทักผิดครับตรงนี้ ไป
ขาวแค่นั้นเยโดฟังเสียงแล้วขาว
ถ้าเกิดมี
ไอ้พวกใจร่าน ไอ้พวกคนดูใจร่าน
ครับบัง ทำไมพี่ คืออะไร ฮัลโหล อยู่อยู่สอนอพี่อยู่สอนอพี่พี่เฉินมาเอาอาวุธครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ว่าไง
ชมพูนี่มันสายไพ่จริงๆนะ เจ็ดแม่ได้แสนหนึ่งด้วย แล้วพี่ไม่ชอบไงเดี๋ยวแล้วพี่ไม่ชอบไง
ของคุณเฉินเอาอะไรนะครับ
เอ่อไม้เบสครับไม้เบสครับที่ผมโดนยึดไปใช่ครับใช่ตอนตอนที่ตีกันแล้วผมผมโดนยึดไปผมโดนยึดตรงสอนอทะเลทรายครับ เขายึดผมที่สอนอทะเลทรายครับแต่ผมจำชื่อตำรวจไม่ได้จริงครับเพราะว่ามัน
ได้ครับสักครู่เดี๋ยวผม
ครับผม
เช็คสำนวนแป๊บ
ขอบคุณครับ
ตัวนี้ไม่ได้เด็กตัวนี้ไม่ได้
ครับ
โดนวันที่ผมตีกับโอเวอร์ผมคิดว่าน่าจะประมาณ ช่วงประมาณวันที่ยี่สิบ เจ็ดมั้งครับยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดประมาณเนี้ยไม่เกิน ไงแล้วพี่ไม่ชอบไง เหน่อด้วยนะแล้วพี่ไม่ชอบไง ไอ้แค่คนโดนเหน่อดีวะ
ใช่ทำไมไม่เจอ
ได้วะสำเนียงมึงได้วะ
เจอมันไม่เจอ
ใครใครเป็นคนทำ
เคสของอาเฉินคือที่โดนยึดตอนอุ้มอุ้มอุ้ม
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ยูมิยูมิปะ
อุ้มยูมิใช่ครับที่ทะเลครับอุ้มที่ทะเลใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ใครใครหลับคนทำเองอันเนี้ย
ใช่ครับ
แครอทยึดไว้สองครั้งอาเฉินมาเอาอะไรครั้งหนึ่งถูกไหม
ใช่ครับเหลือเหลือครั้งเดียวครับเหลือครั้งเดียวใช่ครับ
ใช่
โดนยึดที่สอนอทะเลทรายครับ
ไปทำคดีคุณแครอทเหรอ
ใช่ครับเจอแล้วสำนวนของพี่แครอท
เทจะเอาไว้ไหม
อันนี้อันนี้ของวันที่
เทจะเอาไว้ไหม
คืนมาเป็นวันที่แปดครับ
ก็คือยังอยู่ในตู้ใช่ไหมครับ
เออคนดู
ใช่อยู่
มึงตลก
อยู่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 
พวกมึงตลกกว่าคนดูชอบ
ผมมีไม้เบสนี่หว่าใครมีใครมีใครไม่มีในไม้เบสในตัวบ้าง
เลยได้เลยไม่มีไม้เบสอ่ะ
พี่จิมมีพี่จิมพี่จิมมีพี่จิมมีไม่พี่จิมมีไม้เบสสีแดงใช่ไหม
ใช่
เอาให้ถึงก่อนละพี่จิมไปเบิกใหม่เลย
อ่ะได้
ครับเออผมคนคนตัวยัดได้เลยครับเอ้ยอย่าเพิ่งนะผมมีของผิดกฎหมายผมโดนจับไปในทางเนี้ย
อ้าวอ้าว
อันนี้อันนี้ถามก่อนถามก่อนถามถามก่อน
ไม่มี
แต่ผมมีเช็คเช็คอย่างเงี้ยผมมีเช็คแสนหนึ่งสิบใบในตัวผมโดนยึดเลยปะอันนี้อันนี้คืออยาก
จะโดนใช่ไหมแครอท
มันมันไม่โดนมาเพราะว่าผมแค่มาเอาของคืนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วใครบอกกูว่าโดนไว้เวน ผมก็ต้องไปเก็บอีก
เรียบร้อยนะครับ
ขอบคุณครับคุณตำรวจขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แครอทแล้วทำไมแครอทไม่เขียนไว้สองรอบ
เชี่ยข่าวเลยสัตว์ว่าแล้วแม่งมั่ว
เอาตำรวจขับรถแวน
คือขับ
ไม่ไม่เห็นครับ
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
เขียนไว้ยังไง
เต้นเสร็จแล้วนะเร็ว
ไปพี่เฉินแป๊บนึง
คุณตำรวจครับขอซื้อข้าวหน่อยได้ไหม
สำนวนในในสำนวนมันเยอะมากพี่เขากำลังไล่ให้อยู่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ได้ไหมขอซื้อข้าวได้ไหม
ได้
เลขสิบครับ ใช่ ครับ เอาอันเดียวครับ
ลองบอกตำรวจอะไฮเวย์
อะไรนะ ผมจะโดแวนหามาคาคุโชว่ะ
โอ้พี่
นี่วันหนึ่งก็แบบสบายดิชิวๆเลยดิ
พอจำอะไรได้ไหม
เอาคุโชโดนยิงล้อปะเขายิงล้อเขาไม่ยิงล้อแล้วดิใช่ปะ
ยิงล้อยิงคนยิงหมดอะพี่
อ้าวเขายิงยิงเหรอตอนนี้แบบว่าจบก็ยิงเลยเหรอ
พอจำอะไรได้ไหมว่าว่าโดนยึดอะไรบ้าง
แต่ว่าคือถ้าคือถ้าพี่คือถ้าพี่ได้หนีอะ
ไม่พี่ได้ข่าวว่าเขาไม่ยิงแล้วไม่ใช่เหรอ
คุณเฉินครับเดี๋ยวขออนุญาตค้น
เอออันนั้นสี่ล้อพี่อันนั้นสี่
เอ้ยคนตัวผมเรื่องอะไรอะคุณตำรวจเฮ้ยอะไรอะ
เอาไม้เบสมาคืนครับ
โลกโลก
อ๋อได้ครับ
โลกจัด
เยอะโมมันอะนายหนุ่ม
ตรวจเยี่ยมครับ
คุณเฉินมีไม้เบสอยู่ในตัว
อ๋อได้ก็เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนได้ครับเดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวมาเอา
เมื่อกี้พี่ยังไม่เก็บอีกเหรอ
แล้วจะมาจะมาไงอ่ะ
เกี่ยวมอเตอร์ไซค์ไปแป๊บเดียวไป เฉิน
ช่วยไปเนี่ย
ไปเป็นมานี่เลยดิ กูกูได้มาแล้วอันหนึ่งเขาให้กูมาแล้วแต่อีกคนนึงเอาให้กูอีกอัน
เอาเอาไงอะ
เอาเหรอ
เอาไงเอาไงอะ
ถ้าเฮียอย่างเงี้ยโดนโคตรโคตรโดน
โดนหรือเปล่า
โดนโดนเดี๋ยวก็โดนไม่แต่ตำรวจแล้วเขาตำรวจแล้วเขาน่าโดนไม่เกี่ยวที่กูไม่ได้ผิดที่กูแล้วเนี่ยไม่ต้องแต่อย่าเลยอย่าเลยไม่ต้องอย่าเลยอย่าเลยสงสารเขาเยอะ
เออบอกเขาไม่เอา
สงสารเขาไม่ไม่เดี๋ยวค่อยเมาเดี๋ยวค่อยเมาเดี๋ยวค่อยเมา
ไปพี่แล้วไปเราไปแรงเขียวดีกว่า
ไปไปไล่เขียนได้ปะไอ้ไอ้เปรมเร็ว
คว้างฝากฝากติดต่อผ่านทวิตเตอร์หน่อยนะครับ ครับครับ
ไม่ตำรวจโดนแน่ผมว่าผมมันไม่โดนหรอกเชื่อดิตำรวจโดนแน่
น่าทำอยู่
เออก็จริง
ดูทรงแล้วเหลี่ยมกูดูทรงแล้วเหลี่ยม
ไม่เอาอย่าไปทำเขาเลย
เออ
ถ้าเป็นตำรวจกวนตีนนะน่าทำอยู่แล้วมันนี่คนตำรวจตำรวจนั่นดีอะนี่ถ้าเป็นจูพี่เอาเลยนะอย่างไวนะเอา
เหี้ยเอ้ยแม่งเสาต้นเสาต้นนิดเดียวไอ้สัตว์เอ้ย
มอไซค์แหกโค้ง
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me, you ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.